กินข้าวซะก่อนไว้กินข้าวซะก่อน เดี๋ยวมันสิบ่มีแฮงเฮ็ดงานในนั้นได
แซ่บแท้
โอ้ยกินข้าวซะก่อนเล่นแต่โทรศัพท์มันล่ะ
อ่อมยังมาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง แกงอ่อมหมูทอดจ้ะ
ปรุงบ่
คือมีของมุกหม่ำมาสิห่อบ่กินจ้ะ มุกหม่ำ
ไป
เฮ้ย
ก็ปรุงหรือบ่
ปรุงอยู่
ไม่ใช่ปลางอน
ใช่ ขนมนั่นเลยพี่น้อง ขนมสั่นเพิ่น กินข้าวนำกินขนมนำ บ่หวานปานใดพอดีกิน